สวัสดีครับ พบกับ Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดกันอีกครั้งนะครับ ใน EP นี้เราจะมาคุยกันเรื่อง 5 วิธีทำให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเดิมทุกๆวันนะครับ ธรรมชาติของคนเราทุกคนอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้น อยากจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมนะครับ อันนี้คิดว่าน้อยคนที่จะเถียงหรือว่าคัดค้านกันนะครับ แต่ว่าเส้นทางการพัฒนาตัวเองนั้น มันไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแต่เรื่องใหญ่โตเสมอไปนะครับ บางครั้งการที่เราจะกลายเป็นตัวเราที่ดีขึ้น มันก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆใกล้ตัวที่เราทำนี่แหละครับอาจจะเป็นแค่การตั้งใจมองอะไรบางอย่างรอบตัวให้ละเอียดรอบคอบหรือว่ามากขึ้น แค่การจดบันทึกความคิดดีๆที่แวบเข้ามาหรือว่าแค่การเปิดหนังสืออ่านสักเล่มนะครับ EP นี้จะมาลงรายละเอียด 5 วิธีเล็กๆ แต่ว่าทรงพลังมากๆที่จะเปลี่ยนคุณไปทีละวันทีละน้อย แต่วันหนึ่งเมื่อคุณหันกลับไปมอง คุณจะรู้เลยว่าคุณได้เดินมาไกลกว่าที่คุณเคยคิดเอาไว้มากเลยครับ 5 วิธีพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันมีอะไรบ้างนะครับ 1. เป็นคนช่างสังเกตให้มากขึ้น ขอให้คิดแบบนี้นะครับ โลกทั้งใบเนี่ยคือห้องเรียนที่ไม่เคยปิดทำการเลย ในทุกวินาทีที่เราหายใจอยู่ เราอาจจะอยู่ท่ามกลางข้อมูลที่เรามองไม่เห็น โลกเต็มไปด้วยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่รอให้เรามองเห็นมันนะครับ มันอาจจะเป็นแววตาเศร้าๆของคนที่เดินสวนกัน หรือว่าประโยคสั้นๆบนป้ายข้างถนนที่อาจจะเปลี่ยนความคิดทั้งชีวิตเราไปตลอดกาลเลยก็ได้ การสังเกตก็คือพลังเงียบของคนที่เลือกที่จะตื่นรู้นะครับ โลกไม่ได้เปลี่ยนจากเรื่องใหญ่ๆเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าโลกเปลี่ยนจากการที่เรามองเห็นสิ่งเล็กๆได้ชัดเจนขึ้นต่างหากครับ การสังเกตทำให้เราเข้าใจคนอื่นมากขึ้น ทำให้เรามองเห็นตัวเองชัดเจนขึ้น และรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่มีเหตุผลของมันนะครับ ในชีวิตที่เร่งรีบวุ่นวายเรามักจะปล่อยให้ดวงตาของเราทำหน้าที่เหมือนกล้องถ่ายรูป คือแค่ถ่ายไปมากกว่าที่จะเป็นกระจกสะท้อนความหมายนะครับ แต่ว่าถ้าเราตั้งใจที่จะสังเกตให้มากขึ้น เราก็จะพบว่า ทุกสิ่งรอบตัวเรานั้นคือครูที่สอนเราที่แฝงมาในรูปร่างของผู้คนเหตุการณ์และธรรมชาติที่ไม่เคยพูดกับเราตรงๆ แต่ว่าสื่อสารกับเราอยู่ตลอดเวลานะครับ 2. ให้คุณรีบเก็บบันทึกทุกความคิดดีๆที่แวบเข้ามาในความคิดนะครับ ความคิดดีๆมันมักจะแวบเข้ามาเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ถ้าเราไม่หาวิธีเก็บมันไว้ มันก็จะหายไปเงียบๆนะครับ ลีโอนาร์โด ดาวินชีได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าไอเดียเล็กๆที่ถูกเขียนลงไปจะมีค่ามากกว่าไอเดียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ไม่เคยถูกบันทึกเอาไว้ นี่คือความจริงที่นักสร้างสรรค์นักเขียนนักพูดทุกคนจะรู้ดีนะครับ ในชีวิตประจำวันเราอาจจะมีไอเดียดีๆที่มันแวบเข้ามาในหัวตอนที่เรากำลังอาบน้ำหรือว่าตอนที่เราเดินอยู่ข้างทางหรือว่าทำอะไรอยู่แบบที่เราไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งใจที่จะคิดนะครับ ถ้าเราไม่รีบจดไอเดียนั้นไว้ไอเดียนั้นก็จะหายไปตลอดกาลและหลายครั้งนั่นอาจจะเป็นไอเดียที่เปลี่ยนชีวิตเราทั้งชีวิตเลยก็ได้นะครับ ลองใช้แอปจดโน้ตก็ได้นะครับ สมุดเล่มเล็กๆก็ได้ หรือแม้แต่การพูดบันทึกเสียงตัวเองลงไปในสมาร์ทโฟนทำให้การเก็บไอเดียกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน เพราะว่าการคิดคือการเดินทาง และการจดบันทึกคือการสร้างแผนที่ คุณจะไม่มีวันไปถึงที่หมายถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณเคยคิดอะไรไว้บ้างจริงไหมครับ คุณผู้ฟังที่ฟัง EP นี้อยู่แล้วก็อยากจะได้บทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ EP นี้ไปอ่าน ก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF เนื้อหาของ EP นี้ไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากส่วนของคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ และท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยตอนนี้นะครับ ข้อ 3 อ่านให้มันเยอะๆเข้าไว้นะครับ การอ่านคือการได้สนทนากับจิตใจของคนที่เก่งที่สุดในโลก แม้ว่าเขาจะจากโลกนี้ไปนานแล้วก็ตาม ถ้าคุณอยากจะใช้ชีวิตได้อย่างลึกซึ้ง คุณอยากจะเข้าใจโลก คุณอยากจะเข้าใจตัวเอง แล้วก็เข้าใจคนอื่นให้มากขึ้น ก็บอกได้เลยว่าการอ่านคือหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำได้แบบนั้นนะครับ ในทุกหน้าของหนังสือคือบทเรียนของคนคนหนึ่งที่เขาอาจจะเคยเจ็บ อาจจะเคยล้ม เคยหัวเราะ เคยตกผลึกกับความคิดและประสบการณ์ชีวิตหลายสิบปี ถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดี เขาก็ไม่อยากให้คุณต้องเดินผ่านเส้นทางเดียวกันนั้นซ้ำอีก แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่ดี เขาก็อยากให้คุณประหยัดเวลาและก็พลังงานของชีวิตของคุณที่จะไปให้ถึงจุดนั้นบ้าง วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับโลกเคยบอกว่าเขาใช้เวลาประมาณ 80% ของแต่ละวันไปกับการอ่าน หรือแม้แต่บารักโอบามาตอนที่เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา เขาไปไหนมาไหนก็ยังพกหนังสือติดตัวเอาไว้เสมอนะครับ ลองเริ่มง่ายๆด้วยการอ่านวันละ 10-30 นาทีนะครับ อาจจะเป็นหนังสือพัฒนาตัวเอง เรื่องราวของคนที่คุณชื่นชม หรือว่าบทกวีที่มันปลอบใจคุณได้ เมื่อคุณอ่านคุณไม่ได้แค่กำลังสะสมข้อมูลนะครับ แต่ว่าคุณกำลังฝึกสมาธิ คุณกำลังสร้างความเข้าใจ และก็เติมเชื้อไฟให้กับจิตวิญญาณของคุณเองนะครับ 4. ลองวิเคราะห์วันนี้ของคุณก่อนนอนทุกวันนะครับ ก่อนนอนขอแค่คืนละประมาณ 10 นาที นี่แหละครับที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปทั้งชีวิตเลยครับ การวิเคราะห์วันแต่ละวันของตัวเองมันไม่ใช่แค่การทบทวนว่าวันนี้เราได้ทำอะไรไปบ้าง แต่ว่ามันคือการฝึกให้เรามองชีวิตในมุมที่ลึกขึ้น เห็นความสำเร็จ เห็นความผิดพลาด และก็เข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรพัฒนาอีก และอะไรที่เราควรจะเอามันไปต่อยอดให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ทุกวันของเรามักจะเต็มไปด้วยโอกาสให้เราเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการตอบอีเมลที่ทำให้เรารู้จักจัดการเวลา หรือว่าการพูดบางคำที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกผิดหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่มีบทเรียนซ่อนอยู่ ลองตั้งคำถามง่ายๆกับตัวเองในแต่ละคืนนะครับ วันนี้เราทำอะไรได้ดีบ้าง มีสิ่งไหนบ้างที่เราทำพลาดไป มีอะไรบ้างที่เราภูมิใจในตัวเองแบบสุดๆไปเลย เราได้ช่วยเหลือใครบ้างหรือเปล่า ถ้าย้อนเวลาได้ เราจะเปลี่ยนอะไรในวันนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คำถามพวกนี้มันจะเป็นเหมือนกระจกเงาที่มันไม่โกหกเราเลยนะครับ มันทำให้เราเห็นตัวเองชัดเจนขึ้น การทำแบบนี้ทุกคืนมันเหมือนกับการวางอิฐทีละก้อนลงไปบนรากฐานของชีวิตของเรานะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดมันทำให้เรารู้ว่า แม้เราจะพลาดไปในบางวันในบางเรื่อง แต่ว่าเราก็ยังมีโอกาสพัฒนาหรือว่าเปลี่ยนแปลงใหม่ในวันพรุ่งนี้เสมอครับ ข้อ 5 เริ่มเขียนบันทึกทำทันที การเขียนไม่ใช่แค่เรื่องของนักเขียนนะครับ แต่ว่ามันคือเครื่องมือฝึกจิต ฝึกสมอง และก็ฝึกชีวิตให้มีระเบียบ ทุกครั้งที่คุณนั่งลงแล้วก็เริ่มเขียน ไม่ว่าคุณจะเขียนไดอารี่ เขียนบันทึกความคิด หรือว่าเขียนบทความเล็กๆ มันคือการบังคับให้สมองของคุณคิดอย่างเป็นระบบนะครับ คนส่วนใหญ่มักจะปล่อยให้ความคิดมันวิ่งวุ่นอยู่ในหัวเหมือนกับฝูงนกที่บินไปแบบไม่มีทิศทางนะครับ กระจัดกระจาย แต่ว่าการเขียนจะทำให้ความคิดเหล่านั้นเริ่มเรียงตัวอย่างมีระเบียบ มันคือการวางโครงสร้างให้กับความสับสนที่อยู่ในหัวเรานั่นแหละครับ เขียนวันละนิดวันละไม่กี่บรรทัดก็ได้ แล้วคุณจะเริ่มเห็นเลยว่า คุณจะรู้จักตัวเองมากขึ้น คุณจะเข้าใจอารมณ์ตัวเองลึกขึ้น และคุณจะตัดสินใจได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับ เรดาริโอ นักลงทุนชื่อดังที่เขียนหนังสือ Principles จากการจดความคิดของตัวเองทุกวันเป็นเวลามากกว่า 40 ปี และเขากล่าวว่านี่คือสมบัติที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขานะครับ เพราะว่าการเขียนทำให้เรามองเห็นสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในความคิดของเราเองนะครับ มันอาจจะเริ่มจากบันทึกเล็กๆในแต่ละวัน แต่ว่าถ้าคุณทำอย่างต่อเนื่อง มันก็จะกลายเป็นแผนที่ชีวิตที่คุณออกแบบได้ด้วยตัวเองนะครับ สรุปสั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ 5 วิธีทำให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเดิมทุกๆวัน 1. เป็นคนสังเกตให้มากขึ้น อย่ามองผ่านสิ่งรอบตัว เพราะว่าทุกอย่างคือบทเรียนที่ซ่อนอยู่ รายละเอียดเล็กๆที่คนอื่นมองข้ามอาจจะกลายเป็นไอเดียที่ใหญ่ที่สุดของคุณ ฝึกสังเกต ฝึกฟัง ฝึกเข้าใจ แล้วคุณจะเห็นในสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็น 2. เก็บรวบรวมความคิด ความคิดดีๆ แวบเดียวอาจจะหายไปตลอดกาลถ้าไม่รีบจดเอาไว้ อย่าปล่อยให้ไอเดียดีๆหายไปเหมือนหมอกในตอนเช้า จงพกสมุดจดทันที แล้วคุณจะมีคลังไอเดียที่มีค่ามากกว่าทอง 3. อ่านให้มาก การอ่านคือทางลัดของการเติบโต คนที่อ่านคือคนที่เดินทางได้ไกลที่สุด ไม่ต้องอ่านเยอะ เริ่มวันละ 10-30 นาที แล้วชีวิตคุณจะมีมุมมองใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะว่าในแต่ละหน้าของหนังสือคือประสบการณ์ชีวิตของคนคนหนึ่งที่คุณไม่ต้องเจ็บปวดค้นหาด้วยตัวเอง 4. วิเคราะห์วันนี้ของตัวเองทุกวันก่อนนอน ก่อนนอนให้ลองถามตัวเองสัก3คำถาม เช่น วันนี้เราทำได้ดีเรื่องอะไร เราพลาดตรงไหน เราเรียนรู้อะไรบ้าง การทบทวนตัวเองทุกวันคือเครื่องมือที่แม่นยำที่สุดในการพัฒนาชีวิต 10 นาทีนี้จะมีพลังมากกว่าหนังสือพัฒนาตัวเองทั้งเล่ม ถ้าคุณทำมันอย่างจริงจัง 5. เริ่มเขียนบันทึก ทำทันที การเขียนคือกระจกสะท้อนความคิด ชัดเจน ตรงไปตรงมา และเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ไม่ต้องเก่ง แค่เริ่มเขียน แล้วคุณจะค่อยๆเข้าใจตัวเองมากขึ้น เพราะการเขียนทุกวันคือการฝึกให้คุณคิดอย่างเป็นระบบ และมีพลังมากขึ้นในทุกด้านของชีวิต ถ้าคุณอยากเติบโตไม่จำเป็นต้องทำแค่เรื่องใหญ่เสมอไป แค่ทำเรื่องเล็กๆเหล่านี้ทุกวัน แล้วเวลาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่า การเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นและดีขึ้นทุกๆวันเป็นไปได้จริงๆครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และฝากถึงคุณผู้ฟังที่ชอบอ่าน Ebook แล้วก็ชอบซื้อจากเว็บร้านหนังสือ Ebook นะครับ สามารถซื้อ Ebook หนังสือแนวพัฒนาตัวเองที่เป็นผลงานของผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ ได้ที่ร้าน MEB Market นะครับ ผมมี Ebook วางขายอยู่หลายเล่มนะครับ จริงๆก็มีอยู่ในเว็บร้าน Ebook อื่นๆ อีกหลายร้าน แต่ว่าใน MEB Market จะมีมากที่สุดนะครับ จะมีทั้งแบบที่ขายและก็แบบที่แจกฟรีนะครับ ลองเข้าไปหาซื้ออ่านกันได้นะครับที่ mebmarket.com นะครับ หรือว่าจะดูในลิงก์คำอธิบายคลิปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เนื้อหาของหนังสือก็จะเป็นแนวเดียวกับคลิปในช่องนี้เลยครับ เข้าไปที่ www.mebmarket.com แล้วก็พิมพ์ค้นหาชื่อนักเขียนสุระนวลประดิษฐ์ได้เลยนะครับ ระบบของ MEB จะแสดงรายชื่อหนังสือผลงานของผมออกมาให้เลือกครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการสนับสนุนช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ